ป๊าป๊าหนูไปเล่นสนามเด็กเล่นตรงไหน
โอเคต้นคริสต์มาสนะครับ มาครับดูนะครับเบรกก่อนเบรกก่อน ไปไหนต่อ ดูต้นคริสต์มาสปะ หรือว่าไปที่เด็กเด็กเล่น อ่ะเล่นปะ ขึ้นไหมถอดรองเท้ากับป้าตรงนี้ไปละ เอาถอดรองเท้าป้าถอด โอเคข้างนึง แล้วถอดดีๆ ขึ้นไหม ป๊าจับจับมือปะ ตึงตึง เอา เอาดีๆ โอเค <laughs> สไลด์เลย สไลด์เลย เอาไปขึ้นฝั่งนี้ดิฝั่งฝั่งนี้มันมีที่เกาะเกาะด้วยนี่ อ่ะ ที่เกาะ เอาเกาะไป นี่นะครับเรียนรู้ด้วยตัวเอง เอา เกาะขาเข้าไป เอาปีนเข้าไปเลยเอามันหล่นลงล่วงแล้ว เอาปีนขึ้นไป เอาปีนปีนปีนเกาะเกาะเอา อ่าโอเคป๊าป๊าเกาะด้วย โอเคเอาเกาะมาป๊าป๊ารอนี่ เอาเกาะขึ้นมา อีกนิดนึงเอามันไหลลง เอาไหลเกาะ เอาเกาะเกาะดิเอาดึงไป จับ ขึ้นมาอีก โอเคขึ้นมา เอาจับเร็วๆเดี๋ยวมันจะร่วง โอเค เอาขึ้นได้แล้ว เอาไหลลงมา เอาไหลลงมาแล้ว เราเกาะขึ้นมาใหม่ จับ เอาจับจับอีกนิดอันนึง เอาล่วงล่วงล่วง เอาจับเหมือนที่ป๊าดิจับแบบนู้นดิ จับสีเลสอ่ะ เอาลวกอีก อันนี้ป๊าป๊าทำให้ก่อน นี่นี่มันหลุดมันหลุด ป๊าป๊าทำให้ก่อน โอเค มันร่วง ร่วงเลย สไลด์ว้าว เอาจับเหมือนที่ป๊าป๊าบอกอ่ะเร็ว
มาลงมาเลย
ฮะ
เขาจะไปปีนป่าย
โอเค เอาไปไหน
ไปปีนป่าย
เอาไปน้ำทับยังเล่นไม่ได้มันสูงอยู่มันเด็ก น้ำทับยังเบบีอยู่ ไปไหน ฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นปะ ไปไหม
เล่นได้เราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ฝั่งนู้นเปล่า ไป เอาฝั่งนี้
ปีนปีนป่าย
อันนี้ยังขึ้นไม่ได้เลยน้ำทับยังไม่โตเลยฝั่งนู้นดีกว่าสไลเดอร์ดีกว่าสไลเดอร์
เครื่องกด
พี่ก็โตแล้วเร็วสไลเดอร์ดีกว่าไป นี่ลองดูนี่ไหมเอ็กโอลองหมุนดู หมุนได้เนี่ยดูป๊าป๊าดิ อันนี้ อ่าหมุนได้ สไลเดอร์ไหม หึ ป๊าป๊าอุ้มอุ้มเปล่า ฮะขึ้นฝั่งนี้ดิ นี่ป๊าป๊าอุ้ม ขึ้นฝั่งนี้ป่ะ มาเร็วป๊าป๊าอุ้ม
หัวไว้
ฮะ
โดนหัวไว้
โอเคป๊าป๊าอุ้มตรงนี้
โดน หัวไหม
ก้มหัว โอเค ขึ้นได้ไหม เอาป๊าป๊าจับเอาเหยียบขึ้นไป
โดนหัวไหม
โอเคไม่โดนก้มก่อน โอเคฝั่งนี้นะฝั่งนี้ ฝั่งนี้โอเค อ่ะป๊าป๊าเก็บให้รองเท้า อ่ะป๊าป๊าเก็บให้ โอเคสไลด์เดี๋ยวเดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อน ว้าว
ไม่เอาแรง
เอาใหม่อีกไหม อีกทีป่ะ อีกทีไหม เอาใส่รองรองเท้าก่อน อ่ะจับมือป๊า เอาใส่อีกข้างนึง อ่าโอเคไปไหนต่อ หืม ไปไหนต่อ
มา ช่องไหน
อ่าน้ำทับมาหาป๊าป๊า ไปเล่นตรงนู้นดีกว่าไหม
ไปเดอร์
โอเค เล่นน้ำตรงสูงรู้ปะล่ะ เล่นน้ำตรงสูงไหมครับอ่ะป๊าป๊าอุ้มนะ โอเคหนึ่ง โอ้ก้มหัวโอเค โอเค อ่ะป๊าป๊าช่วยจับไหม อ่าโอเค ถอดรองเท้าก่อนถอดปะ อ่ะป๊าป๊าถอดรองเท้าให้ก่อนโอเคแรงอยู่ เอา ว้าวโอเค เอาใส่รองเท้าก่อนสไลเดอร์อยู่ปะ เอาใส่รองเท้า โอเค
Wait, wait,
เอาใส่รองเท้าก่อน โอ เอ็กซ์ โอเค ไปขึ้นมาเดินเลื่อนดีกว่าไป ไป ขึ้นมาเดินเลื่อนดีกว่า มาเลย
ที่ปีไหน
ฮะ
ปีไหนป๊าป๊า
เดินเลื่อนอยู่ข้างล่าง ถูกปะ โอเคถอดรองเท้าก่อนดิ
โอ้ยเนาะ
อ่ะนี่เพื่อนเจอเพื่อนแล้ว เจอเพื่อนแล้ว เอาเกาะเกาะ <laughs> เอาเกาะใช่ครับใช่ใช่ นำทับนำทับ เอาขึ้นไป <laughs> สไลเดอร์มา เอาขึ้นฝั่งนู้นกับป๊าป๊าเปล่า จับ จับอันนี้ขึ้นเร็วจับอันนี้ขึ้น เอาขึ้นมาสูงเหมือนป๊าป๊า โอ้จับอีก โอเค เออโอเค โอเค อึ้ง เห็นเบบีเบบี เอาโอเคสไลเดอร์เลย
เดอร์เป็นนี้
โอเค
ลาบีบีดู ขอเห็นบีเทนเดอร์ดู
เอาแบบบัสไลเดอร์ก่อน
บ้านเลย
โอ้ ขึ้นไปไหม มาจับไปสไลเดอร์ลงมาว้าว ขึ้นไปอีกหรือจับไปอีก ว้าวสไลเดอร์ลงมาแล้ว พอยัง
ฮะ
ไปขึ้น
และใช้ไรเดอร์
โอเคไป
บินไป เพื่อนนั่นเสร็จแล้ว
ช้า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  โอเค จะอันไหน
รับไป